ちっちゃい島なのに。
โอ้ยป้า ทำไร
อะไร
เธอเรียกป้าเฉย
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูเรียกไอ้วิญญาณนี้ว่าป้าแล้วไลล่าก็แบบร้อนตัวไงเห็นปะ
แปลกแปลก
ไลล่าร้อนตัวไงแบบยอมรับแล้วดิ
ตกใจเลยอยู่ดีๆก็ว่ากันแล้วงง
ไม่หนูเรียกวิญญาณมันว่าป้าไงแล้วทีนี้ไลล่าก็แบบขานตอบอ่ะก็คงต้องแบบคิดดูแล้วแหละว่าไลล่าแบบรู้ตัวแล้วว่าตัวเองเป็นป้า
จริงจริงๆเธอก็ควรจะรู้ตัวนะคอเรียคูจากอายุแล้วเนี่ยมันแบบ
ยังไม่ทันได้เรียกเลยอะ
จะมาเรียกตัวเองว่าหนูหนูเนี่ยมันแบบ
มีปัญหาเปล่ามีปัญหามีปัญหา
เออ
เฮ้ยเขามาเขามา
ห้าวอ่ะห้าวนะห้าวห้าว
ใครมา เฮ้ยกล่องอาโม่เอาไปด้วยดีกว่า
อ้าวขอก็
どうした？
あ違う猫ちゃん呼んだ。
どうした？下げんな。
これこれこれ宝物だ。
いや、we are, fuck you. We are, fuck you. ドドダドダダダダダドダダダダダダダ。